สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเล็บ Blackpink Ice Cream Nails อันนี้เป็น inspiration ที่พี่ได้จากมิวสิกวิดีโอของเขานะคะ ตอนแรกเราก็ต้อง plan นิดนึง เพราะว่าจะทำเล็บทุกเล็บไม่มีเล็บไหนเหมือนกันเลย ขั้นแรกก็ต้องดูก่อนเพื่อให้จะได้ไม่ต้องวาดเยอะเนาะ ดูว่ามีสติกเกอร์อะไรบ้างที่เข้ากับมิวสิกวิดีโอนี้ พี่ก็ plan แล้วก็เอามันออกมาใช้นะคะ เตรียมไว้ก่อน แต่วันนี้จะทำแต่ละนิ้วแยกนะคะ จะได้ให้เห็นนิ้วต่อนิ้วเลย เพราะปกติพี่จะทำทุกอย่างพร้อมๆกันลง base อะไรอย่างนี้ โอเค เล็บแรกได้แรงบันดาลใจมาจากชุดบิกินี่และหมวกของเซลีนาโกเมสนะคะ ตอนที่เขานั่งอยู่ในรถ truck ไอติม นั่นแหละบิกินี่เขาเป็นสีขาว ลายแดงสีเป็นลายแดงทางๆนะคะ ใช้แปรงยาวนะคะวาด มันจะได้ลากเส้นได้ตรงขึ้นเนาะ แล้วก็เช็ค on both side ว่ามันตรงแล้วความหนาเท่ากัน จากนั้นใช้สติกเกอร์ที่เป็นสมอเรือแปะลงไปนะคะ เพื่อความรวดเร็ว จะได้ไม่ต้องวาดณจุดๆนี้ เสร็จละ เล็บถัดไปได้แรงบันดาลใจมาจากเสื้อของเจนนี่ชอบมาก เหมือนกับฟ้าตอนกลางคืนเนาะ มีสีน้ำเงินเข้มฟ้า มีการ blend ของสีส้มนิดๆ แล้วก็มี sparkle ของดาว ชอบมากเลย พี่ก็ใช้ดาวแบบที่เป็นโฮโลแกรมนะคะ มาแปะๆ มันจะได้มีความ sparkle ด้วย เห็นไหม แล้วก็ top coat เท่านี้เลย เล็บถัดไปได้จากเขาเรียกว่าอะไรอะแผ่นที่น้องเขาโผล่หน้าออกมา พี่เลือกตรงน้องลิซ่านะคะ ก็ทำเล็บข้างล่างเป็นกรวยไอติม waffle cone และข้างบนก็เป็น soft serve ไอติม blend สีขาวก่อน แล้วก็ตามด้วยชมพูแล้วก็ฟ้านิดๆ on top แล้วเสร็จแล้วก็ตัดเส้นค่ะ ตัดเส้นตามในรูปเลย วาดให้ดูแบบ ดูเหมือนเป็นครีมครีมเนาะ เป็นชั้นๆ เพราะข้างล่างเราเล่นเงาอะไรไว้แล้ว เสร็จแล้วก็ตัดเส้นด้วยสีขาวครีมค่ะ ที่โคนให้มันดูเหมือน waffle cone จริงๆ เคี้ยวให้แห้งนะ เสร็จแล้วค่อยเอา sprinkle มาวางข้างบน พี่เลือกใช้แบบที่เป็นแบบ สะท้อนแสงเนาะ มันจะได้มี reflect จะได้สวยงาม รูปถัดไปได้มาจาก ทรายไอศครีมโคนข้างหลังของน้องลิซ่านะคะ พี่เลือกใช้สีดำ background เพราะว่าพี่อยากให้มันเหมือนเป็นแบบ neon sign อะ glow in the dark อะไรอารมณ์นี้ ก็วาดสีขาวเส้นสีขาวลงสีดำก่อน เสร็จแล้วใช้สีใสนะคะ สีที่ใช้เป็นชมพูใสของเวทโทรแล้วก็สีฟ้าใส ระบายข้างบน มันก็จะมีความ glow in the dark ตอนกลางคืน จากนั้นพี่ก็เห็นมันจืดไปเนาะ ก็เอา โฮโลแกรมมาใส่รอบๆ คล้ายๆกับ inspiration มาจากไฟราวอะไรอย่างนี้ เสร็จละ เห็นไหม เล็บถัดไปได้มาจากเสื้อของน้องโรซี่นะคะ base ข้างล่างเป็นสีเขียว พอดีพี่มี สติกเกอร์ของ ที่เป็นดอกเดซี่พอดี พี่ก็ไม่ต้องวาดเนาะ ก็เอาดอกเดซี่ลงไปข้างล่างก่อน แล้วพี่ก็รู้สึกว่า เหมือนมันจืดไปนิดนึงเนาะ พี่ก็เลยเพิ่ม rainbow เข้าไป rainbow เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแขนเสื้อของน้อง จีซูนะ พี่ว่ามันน่ารักดี มันจะได้ดูไม่โล่ง แล้วก็ทาสีเหลืองใสของเวทโทรข้างบนค่ะ มันจะไม่ได้กลบ pattern ข้างล่างนะ แค่ทำให้ มันมีสีสันขึ้นนิดนึง ตรงกลางพี่ก็เพิ่มเกสรสีส้ม จะได้ไม่ได้ดูจืด แค่นี้เอง เสร็จไปละหนึ่งมือ เล็บถัดไปได้มาจากสัญลักษณ์ของ blackpink ที่เป็นทรายหน้ารถนะคะ พี่ก็เลยใช้สีดำเป็น background แล้วก็สีชมพูวาดเส้น มันเป็นรูปคล้ายๆสัญลักษณ์รถเบนซ์เนาะ แต่จริงๆแล้วเป็นหัวใจ และพี่ก็ใช้สีตามคอนเซปต์ blackpink มันก็จะเป็น glow in the dark เหมือนนิ้วที่เป็นรูปไอติมนะคะ มันจะได้balance ข้างหนึ่งมีดำ อีกข้างก็มีดำ อันนี้นะคะเป็นรถเต่าสี แดงที่น้องจีซูถือเชอร์รี่ออกมา พี่ก็วาดรถเต่าข้างล่างก่อน แล้วก็เอาเชอร์รี่สองลูกมาวางข้างบนรถเต่า รถเต่านี่ก็มี detail นิดนึงนะ มีกระจังหน้ารถ มีเชอรี่ มีก้าน มีเงา หน้ารถยังมีที่ปัดน้ำฝนอีก ไม่รู้คนจะดูออกหรือเปล่า เราก็เลยต้องทำรายละเอียดนิดนึง มีกระจกมองข้าง มีไฟตา detail เยอะ detail เยอะนิ้วนี้ มีไฟตา ตัดขอบนิดนึงดีกว่า เพราะว่ามันดูไม่ค่อยเห็นเนาะ ลองทำไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็อะไรขาดอะไรเกินก็ลองเติมดูตามจินตนาการ นิ้วถัดมานะคะ ตอนที่เซเลน่าโกเมสมายืนอยู่ที่ป้าย Ice Queen พี่ก็เลยจะวาดป้าย Ice Queen เนี่ยที่นิ้วนี้ ลงสีเหลืองก่อนเลย และสีที่ splash อยู่ข้างหลังเป็นสีชมพูอ่อน วาดคำว่า Ice Queen ด้วยสีฟ้านะคะ แล้วก็ตัดเส้น วาดไม่ต้องเป๊ะมากค่ะ ประมาณว่าเป็นแบบกราฟฟิตี้ แนวอารมณ์เด็กบอร์ดงี้ เขียนคำว่า Ice Queen เดี๋ยวมันจะจืดไปเพราะอีกข้างหนึ่งมีเขาเรียกอะไรอะ sparkle เยอะมากเลย พี่ก็เลยหลังจากตัดเส้นเสร็จ พี่ก็จะเติมดาว เติมนู่นนี่ เพื่อความ balance เนาะสองข้างจะได้ไม่จืด นิ้วนี้ไฮไลท์ น้องแมวค่ะ น้องแมวของน้องลิซ่าที่อยู่ในโคนไอติม อย่างแรกเลยวาดโคนก่อน เพราะว่าเราจะโฟกัสที่แมวเนาะ เอาฐานให้เสร็จก่อน ตอนนี้วาด base หน้าของน้องแมวเป็นสีขาวก่อนนะคะ ลงสีขาวไว้ก่อน ร่างโครงว่าหน้าเขาจะอยู่ตรงนี้ มืออยู่ตรงนี้นะ หูอยู่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วลง detail ค่ะ เพิ่มสีเทา เป็นการไล่เฉด วาดลูกตา น้องเขาหน้าจิกๆนิดนึงนะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ตรงหน้าผากเขาอะจะมีหยึกหยักหยึกหยักเป็นสีแบบดำเทาดำเทา ก็เลยนั่นเลย ลง detail ลงแสงและเงา ตามความชอบ แลบลิ้นนิดนึง เพื่อความกวน เฮ้ย ไม่ได้แลบลิ้น sorry sorry พี่วาดเป็นไอติม <laughs> เป็นแมวเลียไอติม ค่ะ เล็บสุดท้ายอยู่ในถ้ำที่น้องลิซ่าเขาขับรถเข้าไปกับน้องแมวเนาะ ตอนแรกพี่ลงสีขาวก่อน เพราะสีขาวเนี่ยจะช่วยให้ทำให้ทุกสีอ่ะ มัน bright ขึ้น เวลาที่เราลงสีพวกเนี้ยลงไปวาดเราลงแค่หนเดียวพอเราไม่ต้องลงสองรอบ สังเกตไหมคะเวลาที่เราระบายสี แบบทา base เล็บธรรมดา เราต้องทาสองรอบนะเพื่อความเข้มข้น แต่นี่คือพี่อยากให้สีข้างล่างมัน bright ไง และขี้เกียจทำสองรอบ พี่ก็ลงสีขาวก่อน เพื่อเป็นการช่วยเหมือนแบบเป็นตัวพื้นนะคะ ที่ทำให้สีทุกอย่างมัน pop up ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็ไล่สีตาม มิวสิกวิดีโอของน้องเลย จากนั้นตัดเส้นด้วยสีขาวค่ะ เพื่อเพิ่มความ 3D งงงวย ให้คนทำ <laughs> และคนโดนทำ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว เล็บ ice cream nail จบค่ะ